มาถึงแล้ว เป็นไงบ้างคะ
จุ๊บกันหน่อยสิ
โอเค เดี๋ยวเราไปกันค่ะ Hello สวัสดีค่ะ ตอนนี้เบียร์มาถึงสนามบินภูเก็ตแล้ว แล้วก็มากับน้องบัดเจ็ตนะคะ วันนี้น้องบัดเจ็ตนะคะ จะพาเราไปเที่ยวในภูเก็ต เรามารับรถนะตรงนั้นแล้ว ทีมงานคุณภาพของเรา คุณปิ๊ก คุณเต้ย แล้วก็คุณแอะนะคะ มารับรถตรงนี้แล้วกำลังเตรียมเรื่องเอกสารกัน แล้วเดี๋ยวเราไปรับรถกันค่ะ ทุกคนจะเห็นบัดเจ็ตอยู่ตรงนี้เด่นสง่าเลยนะคะ เรามาเล่า location หรือว่าจุดที่เป็นเคาน์เตอร์ของบัดเจ็ตก่อนนะคะ เวลารับกระเป๋าเสร็จเนี่ยเดินออกมาก่อน จากตรงจุดรับกระเป๋าก็จะเป็นจุดออกหนึ่งเลยนะคะ เหมือนเราจะออกมาแล้วเราเลี้ยวซ้ายก็จะเจอนี่เลยนะคะบัดเจ็ตนี่วันนี้อลิสก็มาเที่ยวแบบสี่สาวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้นางฟ้าฉาบฉวยด้วยนะคะบัดเจ็ตนะคะเขาน่ารักมากนะคะ เขามีร้านแนะนำนะคะ โดยบัดเจ็ตเลยเพียงแค่คุณโชว์กุญแจรถของเขานะคะ ที่ร้านดังกล่าวนมหนองแก้วใช่ไหมแล้วก็ร้านอาหารเยอะเลยพรทิพย์อ๋อแล้วก็คุณแม่จู้นะคะ เราสามารถซื้อของที่ระลึกเนี่ยกลับกรุงเทพได้นะคะ ทางจินิสีก็สามารถซื้อกลับสมุยได้ด้วยเนี่ยก็ถ้าเกิดเป็นพวกอาหารเนี่ยจะลด 5% นะมีแหลมหินซีฟู้ดด้วยมีอิ่มหมีพีมันด้วยทุกคนถึง 10% เลย ช่วย helping ดีมากความ service ของทุกคน ใหญ่โตมโหฬาร ตอนนี้เรากำลังเช็ครถกันนะคะ เช็คกันอยู่ที่ด้านหน้าของสนามบินภูเก็ตนะคะวันนี้เรารับเป็น Toyota Fortuner เช็ครถดีเลยค่ะเพื่อนๆ ความเลิศเลอของบัดเจ็ตภูเก็ตนะวันนี้คือเรามาช่วงหน้าฝนนิดนึงนะเป็นช่วงที่แบบว่าฝนอาจจะตกบ้างบางวันตกหนักตกเบาอย่างเงี้ยทางเนี้ยเขาก็จะแนะนำทางได้เป็นอย่างดีเลยว่าเอ้ยถ้ามาเนี่ยฝนตกไม่ต้องกังวลนะ เข้าทางนี้นะ และการสังเกตจุด mark up ต่างๆอะไรเงี้ยดีนะเธอเพราะว่าอย่างเราเป็นผู้หญิงแม้ว่าเราจะมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันขนาดนี้ แต่บางทีเราก็มีความหยิ่งๆนะเนาะเราก็จะไม่รู้เรื่องรู้ราวไปแล้วจ้าไปเที่ยวภูเก็ตกัน กำลังจะเข้าไปสู่ในตัวเมืองภูเก็ตแล้วนะคะ
อุ้ย
รถเขาดีจริงค่ะมันเด้งดึงดี รถกว้างขวางมากทุกคน
ใช่จริง
ดูสิห่อได้เลยเนี่ยดูน้องหมีนั่งตรงนี้ก็ได้
กระเป๋าสัมภาระได้หลายชิ้นด้วย
ใช่คุณปิ๊กตื่นเต้นไหมคะ
ด้านหน้า
ตื่นเต้นอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะคะว่าบัดเจ็ตค่ะน้องหมีจะพาเราไปไหนบ้างค่ะ วันนี้น้องหมีบัดเจ็ตพร้อมรถลงมาแล้วนะคะเรามากินนี่กันเห็นไหมที่ขนมจีนสะพานหินจ้าไปดูข้างในกันไปดูกันค่ะ มีเป็นถ้วยแล้วก็เป็นจาน ถ้าราดก็ราคาแบบนี้ มันกำลังตัดสินใจอยู่ เราจะมีไตปลาแกงเนื้อแล้วก็เขียวหวาน เราก็จะกินด้วยกันแล้วก็แชร์นะคะเพื่อนๆ ไก่เขามีเป็นน่องแล้วก็เป็นปีกด้วยนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ Rest Day Cafe จ้า เราจะพาทุกคนมากินกาแฟกันหรือกินมัทฉะกันจ้า คือพอไปกินขนมจีนกันแล้ว เราก็มาต่อกันที่ใกล้ๆจากร้านขนมจีนตรงนั้นมาก็แค่ 8 นาทีนะคะ เป็นตึกเก่าแบบภูเก็ตอยู่นะ คือดั้งเดิมเนี่ยภูเก็ตเขาจะมีทางเดินอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นประตูโค้งๆให้เพื่อนๆดู เขาเอาไว้เดินหลบฝนสมัยก่อน แต่ตอนนี้ก็มีการปิดกั้นแล้ว อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่เบียร์มาภูเก็ตบ่อย แล้วก็สนใจในเรื่องของ Architect Building ของเขานะคะ เดินมาชั้น2แล้วเก็บบรรยากาศเพื่อนๆแล้วกำลังจะลงไปกินขนม สาวๆเริ่มจะกินขนมแล้วกินขนมไปมากินขนมกัน โรงแรมที่ครั้งนี้มาพักนะคะ คือโรงแรมที่อยู่ย่านใน city ในเมืองเลย พัทราภูเก็ตเห็นไหม เขามีอีกสาขาหนึ่งด้วย แต่วันนี้เรามาพักในแบบว่าใกล้ๆ city ใกล้ๆเมือง บรรยากาศร่มรื่น แล้วก็มีการ renovate โรงแรมแล้วด้วย เดี๋ยวจะพาไปดูห้องพักกันต่อ แต่ว่าอยากให้ดูนี่ พัทธาแมนชั่นนะคะเพื่อนๆ ใกล้ museum ใกล้ชินประชาเฮาส์นี่เป็นหนึ่ง choice ที่ดีมาก พามาดูบรรยากาศในห้องพัก วันนี้เราพักกันแบบ twin นะคะ2เตียง ดูการทาสีใดๆ คือดีงามมากนะคะ แล้วก็หน้าต่างบานใหญ่ มองไปด้านล่างเห็นอะไรรู้ไหม เห็นน้ำพุพอดีเลยเธอ มุมห้องนี้นะคะ แล้วก็โปร่งโล่งนะคะ ไม่มีการชนอะไรเลย ห้องน้ำนะคะ มีไดร์เป่าผมเราเป็นผู้หญิงที่ต้องไดร์ผมเป่าผมค่ะ โอเค วันนี้พักที่นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่ด้านหน้าของโรงแรมเลย มันอยู่ในเมืองอะทุกคน relax มากคือนั่งชิลตรงนี้แป๊บนึงข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมองจากห้องเรามา เราจะ relax มาก ไปดูที่จอดรถกัน คือจอดได้หลายคันมาก นัดเพื่อนฝูงมาเลย เรามาเที่ยวโอทาวเราก็มานอนที่นี่ จอดรถที่นี่สบายใจ
กำลังไปแหลมดินสอเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของภูเก็ตพระอาทิตย์ตกสวยถ้าวันนี้อากาศดี
ว้าว จะถึงแล้วทุกคน จอดรถแล้วนี่พาทุกคนมาดูวิวทิวทัศน์ของภูเก็ตจ้า จุดที่แบบสาธารณะนะคะ ที่ชาวภูเก็ตอ่ะเขาก็จะขับรถขับมอเตอร์ไซค์มาจอด แล้วก็มาชมวิวตรงนี้กัน ก็จะมาตั้งเก้าอี้ก็ใจกัน ก็เหมาะกับการออกกำลังกายด้วยนะจ๊ะ จุดตรงนี้นะที่ให้เพื่อนๆดูเนี่ยสังเกตได้เลยว่าเช็คอินใหม่ใช่ปะแล้วก็ส่วนใหญ่เขาก็มาดูวิวเห็นพระด้วยอ่ะ
เออ
สวยอ่ะ ประเด็นคือพระองค์ใหญ่มากทุกคน เธอดูนะ ฉันจะถ่ายแบบกวาดๆให้เธอดู นี่เห็นไหมเขาก็มาเก็บภาพกันเธอ ชาวเพื่อนก็ชิลสุดฤทธิ์
ในรูปก็ว่าสวยแล้วแต่ว่าดูด้วยตาตัวเองสวยกว่า
อยากชวนใครมาคะ
เพื่อนครอบครัว
ชวนเพื่อนอ๋อ
คนรู้ใจ
คนรู้ใจ
ก็ได้
ถ้ามีนะคะ มีหรือเปล่าคะ ไม่มี ชัวร์ปะชัวร์ 100%ขึ้น
100%
IG และ Facebook ด้านข้าง ปึ้งปึ้งปึ้งโอเคค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวขึ้นให้ ขึ้นด้วยค่ะ
ขึ้นด้วยนะคะถ้าเกิดใครสนใจจะมาภูเก็ตทริปนี้นะคะ
ขึ้นด้วยนะ
เต้ยกับปิ๊กเขาเป๊ะมาก พร้อมพามาบอกเลย มาขออะไรที่เนี่ยสมหวังที่สุดน่าจะเรื่องคู่นะคะดูเต้ยกับปิ๊กเขาแบบจริงจังมากเธอ ส่งใจให้เพื่อนดิฉันด้วย เต็มที่มาก ไปละจ้า ไปไหนต่อกับบัดเจ็ตนะจ๊ะ เดี๋ยวดูกัน จอดรถแล้วนะคะทุกคน ขับสะดวกสบาย ปลอดภัยเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ร้านระยานะคะ เดี๋ยวสั่งอาหารให้เรียบร้อยแล้วจะพาเดินดูนะคะ กำลังทำงานอย่างแข่งขันนะคะเพื่อนๆ production ใหญ่มาก ทุกคนเรามาต่อกันเลยนะคะสามกองน้ำเต้าหู้ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดู ตอนนี้สาวๆด้านในเริ่มสั่งกินกันแล้วนะคะ ก็ประเกือบ3 ทุ่มของใกล้หมดแล้วเพื่อนๆดู สามกองน้ำเต้าหู้ค่ะ เช้าวันใหม่แล้วนะคะ วันนี้เราจะไปไหนกันรถบัดเจ็ตพร้อมมากเลย มาตามดูนะคะ กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่หน้าร้านนี่เลยเพื่อนๆเห็นไหมจั่วเฮียงนะคะ ในภูเก็ตค่ะ อยู่ในย่านโอทาวน์วันนี้วันฝนพรำนะคะ แต่ว่าลูกค้าที่มาทานที่เนี่ยก็เยอะนะคะ ถือได้ว่าเป็นร้าน local ที่คนท้องถิ่นฮิตกันมาทานมาก ติ่มซำก็คือสั่งด้านหน้าเลย จอดรถด้านหน้าร้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาตามดูด้านในนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับ Alice Story นางฟ้าฉาบฉวยนะคะ เรามาต่อกันแล้วนะคะที่ Rin Authentic Tea ค่ะ จอยๆกันกับนี่เลย มัทฉะนะคะ ชาอุ่นๆค่ะ เดี๋ยวมาตามดูกันนะคะ พามาดูอะไรอีกในร้านค่ะ Professional ด้าน Green Tea คุณเต้ยนะคะ มีอะไรก็ inbox ถามได้เลย ฉันมาถ่ายหน้าร้านให้ทุกคนดู RYN แบบญี่ปุ่น นี่ไงร้านเขา เห็นไหม ใกล้ๆกับสี่แยกด้วย มาจอดรถหาที่จอดรถกันนะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ เต้ยและคุณแอะได้นัดเพื่อนฝูงไว้อีกละ บัดเจ็ตทำให้เขานั้นได้พบเพื่อนนะคะทุกคน เราก็เลยมาเดินชมนู่นนี่นั่นเล่น
ฝนไม่เป็นใจ
มีทาส่งทาสีทอรี่ด้วย Blue Coffee Craft เวลานี้ก็น่ารัก
เป็นร้านที่กาแฟดี
เธอเรามาถึงจุดนี้จุดดอกต้องถ่ายนะ มันดอกอะไรยังไงทำไมคนมันมาขนาดนี้เธอ
เดาว่าเป็นดอกโลตัสหรอ
หรอ มันถ่ายแล้วมันสวย
จิมมี่
เป็น location เป็นแบบจุด check-in point ที่ต้องมาเก็บภาพนะกำแพงที่เรายืนนี่ก็ชมพูนะเธอไม่ใช่ว่าไม่สวยงามโทนตอนนี้ฉันอยู่สี่แยกนะคะเขาเรียกหอนาฬิกาตรง museum ของภูเก็ตนะคะ ซึ่งมีน้องหมีน้องหมีก็แต่งชุดขาวเพราะว่าเตรียมกินเจแล้วจ้าเทศกาลปีนี้เขาเรียกว่าถือศีลกินผักนะคะ ซึ่งเป็นประจำปีเลยนะคะ ก็วันนี้อลิสกับเต้ยคุณปิ๊กคุณแอนมีเพื่อนมาเพิ่มแล้วนะคะ ตอนแรกว่าจะมาบินโดรนเก็บภาพความโอทาวดู ตอนนี้ก็เป็นความฝนตกทั้งวันนะคะเผื่อบางท่านเนี่ยยังไม่เคยมานะคะ อย่างเบียร์มาตอน Pride Month แล้ว ถ้าใครติดตามทั้ง แอปฟ้าแอปแดงแล้วก็ต่อของเบียร์ก็มีลงบ้าง เขาก็จะเปลี่ยนชุดน้องหมีแทบทุกเทศกาลเลย ตอนนี้นะคะเราก็ถ่ายภาพกันเสร็จแล้วเรากำลังจะไปกินข้าวจ้ะ นี่นะคะได้ที่นั่งกันแล้วนะคะ
เรากำลังจะไปคาเฟ่ Hidden คาเฟ่ภูเก็ตค่ะ
อ๋อทางที่นี่โค้งจริง ขึ้นเขาสูงมากตอนนี้ ไม่ว่าจะเจออะไรเราก็สู้เพราะรถเรามันเลิศ Hello ทุกคนได้ยินไหมเอ่ยฉันยังไม่ได้ใส่ไมค์แต่ฉันอยากถ่ายให้พวกเธอดูแล้วนะคะ ตอนนี้ขับรถขึ้นเขามานะคะ ภูเก็ตนั้นบนเขาก็น่าสนใจนะ ไม่ใช่เพียงแต่มีทะเลนะเธอ ก็เป็นร้านที่มีที่จอดรถด้านหน้าแบบนี้นะคะ บัดเจ็ตนะคะ เขาคัดรถได้ดีมาก เธอดูสิ วิวนี่แบบเป็นแนวเขาแล้วก็เห็นทะเลด้านล่างด้วย ที่นี่ก็คือร้าน Hidden Cafe phuket นะคะ คือแก้วเขาน่ารักเขาแบบมีการติดแบบผีเสื้อ เดี๋ยวไปไหนต่อนะเธอ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปแหลมพรหมเทพนะคะ ควรที่จะต้องไปเช็คอิน
ตอนนี้มาแหลมพรหมเทพนะคะทุกคนพระอาทิตย์ก็ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะคะ ว้าว นั่นไงแหลมแหลมพรหมเทพด้านหลังคุณแอ๊เราต้องลำบากในขนาดนี้เลยเหรอเธอมาเอาวิวกันเนี่ย เรามาถึงแล้ว นี่คือจุดที่คุณจะต้องเดินมาให้ถึงนะคะ สวยไหม3คนเนี่ยที่เดินมากับเราก็คือเขาไปทางนู้นเลย คือไม่ไปแล้วอยู่ตรงนี้แหละเฮ้ยสวยนะ สวยจริงเอาจริง ลาแสงกันไป ด้วยภาพนี้ bye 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 เราอยู่กันที่โกเบนนะคะ ซึ่งอยู่ตรงแยกถนนกระบี่ อันนี้เป็นการมากินของเบียร์ประมาณครั้งที่ 3 ที่ 4 แล้ว ครั้งแรกคือต่อแถวแต่วันนี้ไม่ต้องต่อนะคะ แล้วร้านก็ขยายมากเลยเพื่อนๆเขาก็คือเลื่องลือในความแบบข้าวต้มหมู หมูกรอบ เครื่องในหมูตับนะคะ เกาเหลาใดๆมีที่จอดรถนะคะ เขาเรียกว่าลานจอดรถถนนกระบี่ ก็จะมีร้านไอติมเจลาโต้นะจ๊ะ เนี่ยทำเจลาโต้สดๆ แล้วก็ไม่รู้สดไหม แต่ว่าคนกินเยอะมาก กินหนักหนามากเต็มโต๊ะเลยนะคะ วันนี้กับโกเบนค่ะ ซอยนพคุณนี่ก็คือเป็นซอยโรงแรมของเราหรือเปล่า ที่โรงแรมที่อยู่เนี่ยก็คือเป็นชุมชนหลังโรงเรียนปลูก ซอยนพคุณมีน้ำเต้าหู้เที่ยงคืนอยู่หน้าปากซอย เพราะฉะนั้นมาพักที่โรงแรมนี้จอดรถ budget นะคะ เช่ารถ budget สบายใจนะคะ มาถึงที่พักแล้วไปกินโกเบนสะดวก เต้าหู้เที่ยงคืนสะดวกมากชาวเรากำลังเลือกสรรอยู่นะคะ ไปตามดูกันต่อค่ะ คนคะเราจะมาลองชีสกัน Hello Good morning นะคะ เช้าวันใหม่แล้ว วันนี้น้องบัดเจ็ตพามาตรงไหน เรามาแวะชื่นฉ่ำหัวใจกับข้างริมสระในโรงแรมที่มีคาเฟ่อยู่ตรงนี้เลยถ้าเพื่อนๆไม่ได้พักที่นี่นะก็สามารถที่จะมาจอดรถตรงนี้มากินคาเฟ่แล้วก็ไปเที่ยวต่อในโอทาวของภูเก็ตได้เลยเห็นสระว่ายน้ำเธอบรรยากาศมันโปร่งโล่งไงชื่อของคาเฟ่คือ The Moment Pool Cafe นะคะด้านข้างของตัวคาเฟ่นะคะก็จะมีที่นั่งแบบนี้ pool นี่ทุกคนมาเล่นน้ำตรงคาเฟ่ได้นะสอบถามเขาดูนะคะข้างในของ Moment Pool Cafe แล้วนะคะเปิด 10 โมงอย่าลืมมา 10 โมงนะแน่นอนว่าในโอทาวน่าจะมีแต่ตรงนี้แหละเพราะว่าอยู่ในโรงแรมแล้วเปิดคาเฟ่แบบขนานไปกับตัว pool เลยแล้วก็มีโต๊ะตรงกลางด้วยถ้าเธอมากรุ๊ปใหญ่นั่งตรงนี้เลยนัดหมายทุกคนได้ตรงนี้อาจจะเป็นจุดเช็คอินหรือว่า meeting point แบบเฮ้ยเธอมาเจอตรงนี้ก่อนถ้ามาพักผ่อนมานอนนี่ก็เป็นอีก choice ที่ดีนี่เธอนี่คือเคาน์เตอร์ของเขา ซุกี้กุ้งแบบแห้งค่ะ หอม ตอนนี้นะคะมาอีก room type หนึ่งนะคะของโรงแรมนะคะก็คือว่าเป็น room type ที่อยู่ตรง corner ที่เรามาสู่ห้องพิเศษตรงนี้อย่างไรคือเป็นห้องที่อยู่ตรง corner นะคะ ฉันพามาอีกห้องหนึ่งจ้าอันนี้ก็เป็นแบบ twin นะคะ twin นี้แล้วก็คือเขาก็จะออกแนวใช้สีสันสบายตาสดชื่นไปเลยนะเป็นไง นี่พิเศษสุดไม่ว่ามองมุมไหนอ่ะที่โรงแรมนี้จะมีความ green แล้วก็มีสระปลาคาร์ฟเขาอยู่ตรงนี้เลยด้านหน้าของห้องเธออ่ะ รอบๆทางเนี้ยนะคะของโรงแรมอ่ะจะเป็นเขาแล้วก็ตึกเขาจะไม่ได้สูงเป็นแบบว่า local นะคะเป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตึกก็จะเตี้ยๆลดหลั่นลดหลั่นแบบว่าเป็นชุมชนจริงๆนะคะ เราอยู่ที่สนามบินนะคะท่าอากาศยานภูเก็ตแล้วนะคะเป็นวันแห่งการเดินทางกลับแล้วนะคะน้องบัดเจ็ตนะคะพาอลิสมาเที่ยวสนุกนะขับรถไปทั่วเกาะเลยกับทีมงานจินิตสีนะคะอลิสอะกลับก่อนทีมงานจินิตสีนะครั้งนี้นะคะเดี๋ยวก็จะมีภาพประมวลทุกอย่างมาให้ดูอยากจะขอใช้โอกาสนี้ขอบคุณบัดเจ็ตด้วยนะคะที่ดูแลกันมาตลอดเลยค่ะแล้วอย่าลืมไปติดตามกดไลค์กด subscribe นะคะให้กับช่องสมุยสตอรี่ด้วยละกันเพราะว่าภาพสวยๆแล้วก็ข้อมูลดีๆมีเยอะเลยอลิสเนี่ยมาสมุยเนี่ยสิ่งที่ชอบมากนะคะนอกจากมาหาแมนด้ามาเล่นโยคะแล้วนะคะฉันติดเต้าซอมากไม่ว่าจะแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนนะคะความพิเศษของการมากับรถบัดเจ็ตนะคะก็คือมี การลดเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณแวะก่อนเข้าสนามบินอะจอดซื้อของที่ร้านแม่จู้ก่อนนะคะ ได้ทั้งน้ำพริกนะคะ ขนมสังขยาไส้อะไรเยอะแยะเลย ก็ซื้อได้ที่สนามบินเช่นเดียวกัน แต่ว่าในเมื่อแบบทาง Budget เนี่ยเขามีส่วนลดให้แล้ว ก็เพียงแค่โชว์กุญแจนะคะ ก็สามารถซื้อขนมโอท็อปผลิตภัณฑ์ดีๆของชาวภูเก็ตได้เลย ถ้าไม่ทันเนี่ยก็มาที่สนามบินได้นะคะ มีร้าน souvenir เยอะแยะเลย เดี๋ยวพาเดินดูก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะคะ แต่ในเลาของ Bangkok Airways ก็มีเหมือนกัน ก็มาซื้อตัวสังขยา ขนมจีบสังขยามีที่ภูเก็ตนะคะ ตัวนี้ไม่มีเหมือนที่อื่นเลย แต่จะเห็นที่นี่แล้วก็ที่กระบี่นะ เท่าที่เคย experience มา ก็น้ำพริกนะคะ กุ้งเสียบตำสดนะคะ เพราะที่นี่เขาจะใส่กระปุกแบบไลฟ์สไตล์แบบตำสดเลยของแม่ๆนะ ก็มีมะนาวด้านบนด้วยนี่ ซื้อไปเลย แกงฮุงปลาเสียบ ปลาแห้งเธอ แกงฮุงปลาแห้งฉันพูดผิด แล้วก็ลูกชิ้นปลาภูเก็ต ฉันก็มารีวิวจนนาทีสุดท้ายเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าภูเก็ต happy มาก สนุกมาบ่อย ถ้าติดตามตั้งแต่ชื่อเก่าดิฉันเบียร์สตอรี่นางฟ้าฉับฉวย จนมาเป็น Alice Story แล้วนั้นก็เธอจะ happy ยิ่งยิ่งขึ้น อย่าลืมเจอกันอีกนะจ้า บ๊ายบาย